New Corolla Altis Beyond Definition Samsung Smart TV TrueMove H 3G Plus อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
วันนี้วันอังคารที่ 2 ตุลาคมเช้านี้ผมกับแจ็คยังคงมามอบความสุขให้กับทุกคนทางบอร์นายทีวีเช่นเคย วันนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นพนักงานเสิร์ฟทั้งคู่นะฮะ
ครับผมแน่นอนฮะ
ไม่ให้เสิร์ฟคนเดียวครับ ไม่เราจะให้บริการทั้งคู่นะ
ใช่แน่นอนครับผมจะแต่งตัวแบบแนวอย่างนี้ฮะไปตลอดครับผมเพราะว่ามีคนชมบ่อยมาก
ว่า
น้องโต๊ะพี่เช็คบิลเลยนะ <laughs> เป็นแนวนี้ครับผม
<laughs> นี่ได้ข่าวว่าชีวิตคุณเปลี่ยนและนี่ช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาใช่ไหม
เปลี่ยน เมื่อวานเนี่ยบอสคือไม่ได้เหนื่อยกับงานหรืออะไร
ครับ
มีความรัก
ครับ
ที่ผมเกิดไปในรายการเมื่อวานเนี่ย
ว่ามีแฟน
ใช่ ผมก็เลยรู้สึกว่าเมื่อวานนี้ไม่ฮาเลยทั้งรายการเลยผมเลย พอทำงานเสร็จปุ๊บผมก็คิดวันนี้เนี่ยผมต้องมารายการผมก็เลยไปบอกเลิกเขาครับ
ฮะ
จริง
บอกเลิกแฟนเลยเหรอ
ใช่ผมบอกคนนั้นเลยเพิ่งคบกันได้วันเดียวครับผม
เมื่อวานนี้คุณโทรไปหาเขาป่ะ
<laughs> ผมโทรไปหาเขาบอก
แล้วคุณพูดว่า
4 ทุ่มช่วง4 ทุ่มบอกเอ้ยเธอเราว่าเราเข้ากันไม่ได้วะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเพราะเรายังไม่มีเวลาให้เธอเราขอทำงานก่อน
พูดอย่างนี้เลย
ใช่แล้วเขาก็แบบ
เขาว่าไง
เฮ้ยไอ้แจ็คบอกเลิกกูแล้วคือแบบดีใจกับเพื่อน ผมก็งงว่ามึง <laughs> คือแบบทำไมต้องมาแบบว่าทำอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
สรุปว่าเขาก็ดีใจเขามีความสุขมาก
เขามีความสุขที่เราแบบไปจากชีวิตเขาแล้วอะไรเงี้ย
แล้วคุณเศร้าไหม
ผมก็ไม่เศร้าดีกว่าเพราะว่าผมเลยอยากทำอะไรที่มันเต็มที่จะได้ฮาๆวันนี้จัดเต็มอย่างแน่นอนครับผมผมเลิกกับผู้หญิงแล้วนะ
เย่
เย่ครับ
แต่วันนี้จะคบกับใครใหม่หรือเปล่าไม่ทราบ
ไม่ทราบคงไม่ครบอะเพราะว่าเมื่อวานเครียดมากเลยครับผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับบอส
นี่คุณเครียดแต่ผมเครียดยิ่งกว่า
ยังไงฮะ
ต้องขอบอกว่าเมื่อวานเนี่ยปวดฟันมาก มันมีที่มานะคุณผู้ชมก็คือว่าก่อนหน้านี้ที่เราทำไอ้อะไรเล่นโอปาไทยแลนด์สตาร์จำได้ไหม
ครับบอส โอปาไทยแลนด์สตาร์
นั่นแหละคือมีหลายคนทักบอกว่าเห็นในปากผมเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะเห็นที่อุดฟันที่เป็นเหมือน amalgam เป็นวัสดุโลหะใช่ไหมที่มีส่วนผสมของประหลอด
ครับ
เราก็นอยสิ
บอสหน่อยเลย
เขาบอกว่าดูแล้วมันแก่
โอ้โห
ผมก็ต้องขอบอกผมอุดฟันสมัยพระเจ้าเหา คือตอนนั้นเนี่ยเขาใช้วัสดุสีดำเหมือนเป็นโลหะสีดำง่ายๆนะครับแล้วคุณหมอล่าสุดที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยผมไปเช็คเลือดเนี่ยเขาบอกว่าเรามีสารประหลอดในร่างกายเยอะ
ครับบอส
อาจจะเป็นผลมาจากไอ้ตัว amalgam แต่หมอบางคนอาจจะไม่เกี่ยว
โอ้
เราปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ย
ครับบอส
ก็เลยไปเอาออกมาเลยทั้งหมดประมาณ 8-9 ซี่
โอ้โห
แต่เขาต้องฉีดยาชาก่อนนะฉีดยาชาปุ๊บเราก็ต้องขุดแงะออกแล้วเขาก็เอาเซรามิก
โอ้โห
อัดลงไปแทน
ครับบอส
ต้องขอผมว่านี่พอเขาฉีดยาชาเขาบอกพูดอย่างนี้ประมาณ
เฮ้ยก็
ครึ่งวังอ่ะ
เอาวางหน่อยชายน้อย
อ๋อพูดอย่างนี้ครึ่งวังกินข้าวไม่ได้หรอแล้วก็แต่ปรากฏประมาณ
ครับผม ฮะ
2-3 ทุ่มกินข้าวของที่บ้านเมื่อวานก็เริ่มเคี้ยวได้ละเนี่ยแต่ว่าตอนนี้อ้าปากปุ๊บขาวเลย
ไหนดูหน่อยฮะ แต่ผมเนี่ยต้องปรึกษาบอส
บดด้านล่างด้านบน
โอ้โห
ดำ
เกิดวันจันทร์ไหมครับบอส
ทำไม
ฟันเหลืองเลย เขาผมควรจะไปอุดไหมครับบอสอย่างเงี้ย
ไหนดูสิ แจ็คไหนดูสิทำไมมันเหลืองกันนะ
ผม ลืมขูดลิ้น <laughs> อมยาอมฮะเจ็บคอโทษทีครับ
ของคุณก็ใส่เซรามิกใช่ไหมมันสีขาวนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะผมใส่
ของคุณมันเป็นยุคใหม่นี่ใช่ไหม
แต่หมอคือผมก็น้อยใจหมออะ
ทำไม
ไปหาหมอก็นั่งคุยกับหมอหมอครับช่วยอุดฟันให้ผมหน่อยหมอเดี๋ยวอ้าปากหน่อยครับคุณแจ็ค <sighs> หมอแบบเก้าอี้กระเด็นอย่างนี้เลย <laughs> คือแบบ
<laughs> ทำไมอ่ะ
หมอลืมใส่ที่ครอบแล้วมันเหม็นมากตอนเด็กเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอยากปากเหม็นเพราะว่าเพื่อนมันจะได้ฮาเราไง ไอ้แจ็คปากเหม็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุข
ครับ
ใช่ครับผม
เจตนาของคุณนี่ดีมากนะครับอยากปากเหม็นเพื่อได้ว่าเพื่อนจะได้หานะ
ฮะ ใช่ครับผม
แต่ทุกวันนี้ไม่เหม็นแล้วผมการันตีคุณผู้ชมหอมจริงๆนะดม
ฮะ
หอมมากนะครับเอา
<laughs> น่ารักนะ
โอ้ยแจ็คเอ้ยเอาละครับคุณผู้ชม
จริงเหรอ ครับผม
มาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะเมื่อวานนี้คุณไปทำอะไรมาบ้างเมื่อวาน
ฮะ ผมไปถ่ายซิทคอมนะตลกหกฉากครับผมแล้วผมเนี่ยก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่ชายผม
ครับ ครับ
พี่โกติฮะ
ทำไม
พี่โกติของผมเนี่ยถูกหวยฮะ
อ๋อเหรอ
60,000
60,000
ใช่ 60,000เลข2ตัวครับผม
แล้วเดี๋ยวกันเลขอะไรเมื่อวาน
58ครับ
58โกติถูก
ใช่
60,000 เล่นโกติลงมาเท่าไหร่
ก็ลงไป
เล่นอะไร
1,000ครับผม เล่นไป 1,000ใช่ครับเล่น10ใบ
1,000 มันแสนไม่ใช่เหรอได้ข่าว
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงเขาซื้อ1,000
เขาซื้อ 1,000
ใช่แต่ลงทุนไปทั้งหมด100,000
ลงไปแสน
<laughs> ขาดทุน 40,000 ครับผม
โอ้โห
ใช่ฮะ
โอ้โห
ก็เลยมีความรู้สึกว่า พี่โก้เนี่ยก็ยังเขาถูกบ่อยอยู่แล้วครับผม
ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ได้ข่าวว่าถูกในกองถ่าย
ครับ อ่า
900,000
โอ้โห
ถูกเยอะมากเลี้ยงทั้งกองเลยโอ้โหรวยจริงๆ
แต่ผมมาเซ็งทำไมผมไม่ยอมซื้อฮะ
เพราะอะไรนะ
แม่ผมไม่ยอมซื้อเพราะเลขทะเบียนรถของผมเนี่ย8558โอ้โหเสียดายมาก
ออกห้าแล้วคุณซื้ออะไรอ่ะ
ผมไม่ซื้อผมทำงานอย่างเดียวเลยผมแบบคิดว่ามันไม่น่าจะถูกอะไรเงี้ยครับ
ทะเบียนคุณ8558เหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ผมโทรไปหายายยายบอกเอาต้นหรือเต็งผมเอ้ยอันนี้ <laughs> หมายถึงว่าครั้งที่แล้วนู่นนานแล้วโทรปรึกษายาย
โทรไปปรึกษายายเปล่า โทรปรึกษายาย
ยาย <laughs> ยายผมไม่เล่นอย่างนั้นครับผมยายผมเป็นคนดี
ไม่น่าเลยทำไมทีมงานของเราโทรหายายคุณทุกวันเลย
ปิดเครื่องเลย
คิดถึงยายคุณเหลือเกินโทรหาใครเนาะโทรหายายแจ็ค
อ่ะ อ่ะ
ทำไมอ่ะรักกันบ้างโอ้ยคิดถึงตลอดเวลาโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนและต้นเดือนเนี่ยนะ
คิดถึง แต่ตอนนี้เขาฝึกยายกับแม่ผมตอนนี้เขาฝึกคิดเลขอยู่ที่บ้าน
ฝึกอะไรครับ
<laughs> ลูกก็ทำงานเถอะยายกับแม่ก็ เอาว่าจั่วว่า ฝึกสมองครับผมแต่เล่น
มาที่แขกรับเชิญของเรา
ฮะ
ในเช้านี้นะครับ
ครับผม
เราจะได้พบกับนักแสดงสาวเอส ศศิกาญนะที่ต้องบอกว่าเธอนั้นหายหน้าหายตาไปจากวงการนานพอสมควรล่าสุดครับประกาศแต่งงาน
ครับ โอ้
สายฟ้าแลบ ปลายปีนี้นะหลังจากที่คบหาดูใจกันมาเพียง1 ปีเท่านั้น
โหรีบไปบ้างเนี่ย
กับแฟนของเธอด้านขวาคุณดอมนะ
โอ้หล่อนะฮะ
ทำงาน UN
UN นะครับผม
ย่อมาจาก
UNSA <laughs> ไม่คิดไม่ออกครับผม
อ่ะ เรื่องราวของเธอจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนนะครับ
ครับบอสครับผมแต่แน่นอนนะแขกรับเชิญคนต่อมาครับบอสครับคนนี้เนี่ยมีแนวสวยหวานครับผมทับทิมอัญญลินนะฮะเจ้าแม่ละครเย็นคนใหม่นะครับทางช่อง7นะฮะไม่ว่าเธอจะเล่นละครเรื่องไหนเนี่ยเรตติ้งถล่มทลายเรื่องนั้นครับผมแต่ล่าสุดนะฮะล่าสุดคุณทับทิมนะฮะ
ครับ ยังไง
หลังจากพี่ทับทิมเนี่ยบอกว่ากำลังคบหาดูใจกับพระเอกที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว
ใครอ่ะ
และซึ่งเป็นพระเอกที่เป็นไอดอลผมอะพี่สเตฟาน
คุณ โอ้เรื่องจริงป่ะเนี่ย
เจอบ่อยมากไปที่ไหนเนี่ย
เจอตลอด
ผมเจอตลอดครับ
แถวไหนแถวไหน
เขาอยู่อเมริกาอยู่รัฐรัชดา
รัฐรัชดา
ใช่ครับพูดเล่นนะฮะพูดเล่นเพราะว่าผมเคยเจอพี่สเตฟานแล้วเป็นคนน่ารักมากครับผมแล้วเขาเนี่ยพี่ทับทิมจะมาบอกว่าตกลงเขาได้คบกันจริงหรือเปล่ามาบอกเราเองแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราได้รู้กันทับทิมกับสเตฟานเป็นคู่ใหม่ในวงการหรือไม่
ครับ ฮะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะวันนี้ต้องขอบอกว่าซ้อมหมีซีดาราจะเมาส์
ฮะ มือจะมาแน่นอนซ้อนเนี่ย
จะเมาส์ข่าวล่าสุดนะฮะหลังจากที่บ๊วยเชษฐ์วุฒิเนี่ยโพสต์ข้อความลงใน
ครับ
Instagram ว่า
อืม
วันนี้ผมได้รู้แล้วว่าผมเลวแค่ไหนรับไม่ได้ขยะแขยง
เออ
ขอโทษกับคนที่ผมเป็นด้วยนะครับจนกลายเป็นกระแสว่าบ๊วยสำนึกผิดแล้วจริงหรือไม่เรื่องราวจะเป็นยังไงซ้อหมีรู้ซ้อหมีเห็นห้ามพลาดนะครับมันอับดุลเลยนะ
ครับ ซ้อม อันหลังนี่ต้องอ่านดีๆนะซ้อมหมีรู้ซ้อมหมีเห็นนะครับ <laughs> ซ้อมหมีเห็นเนี่ยนะฮะครับผมต้องอ่านช้าๆนะฮะเมื่อกี้นี่
ซ้อหมีเห็นนะฮะนะ
ซ้อมหมีเห็นนะครับ
เอาละครับยังคงเป็นกระแสไม่เลิก
ครับผม
กับการพิจารณาเพื่อเปลี่ยนแปลงการเขียนภาษาไทยครับคุณผู้ชมที่ใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่กว่า
ครับ
176 คำ
ครับบอส
คือเมื่อวานนี้คุณลิลลี่มาเปิดเผยในรายการของเราใช่ไหมครับแล้วบอกว่าไม่เห็นด้วยเลย
ใช่ ครับ
คุณลิลลี่พูดว่าไงนะ
ไม่เห็นด้วยฉันไม่เห็นด้วยจริงๆอะไรคุณแม่ผม
นะเพราะจะทำให้สับสนในการเขียนยิ่งกว่าเดิมครับ
นะฮะ ครับผม
ลองสมมติทั้งประโยคดูคุณผู้ชมนะสมมติให้แจ็คอ่านแล้วกันขึ้นมา
อ่า โอเคครับ
ทุกวันนี้เราจะเขียนประมาณนี้ครับอ่าน
น้องก๊อฟฝากคอมพิวเตอร์ในถุงพลาสติก ให้คลินิกแฟกดินแดงข้างแฟกดินแดงครับผมโทษทีครับ
ค้าง นะจะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขียนแบบใหม่
อ่า ครับ
แบบที่ทางราชบัณฑิตยสภาเนี่ยเขาแนะนำเนี่ยจะเป็นแบบนี้อ่าน
ก็คืออ่านแบบเดิมนะฮะ
ก็เหมือนเดิมแหละน้องกอล์ฟฝากคอมพิวเตอร์ในถุงพลาสติกไปให้คลินิกข้างแฟลตดินแดงแต่ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดูตัวสะกดจริงๆเนี่ยนะครับโอ้โหอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยทุกตัวเนี่ยจะมีอะไรฮะ
อืม ครับบอส มีพวกไม้ตะคูไม้โทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
เปลี่ยนไปนะครับผม
พลาสติก
ฮะ
คลินิก แฟลตนะ
โอ้โหบอส
วายง่ายคือเขาต้องการให้เราออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษนั่นเอง
ครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้ายิ่งเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเป็นปวดหัวมากเลย
มึนเลยใช่ไหม
เพราะผมเคยไงช่วง วัยรุ่นอย่างเงี้ยช่วงสมัครเรียนที่ม.รังสิตผมก็เข้าไปเลยตอนเข้าปีหนึ่งแรกๆอ่ะ
ครับ
เข้าไปถามเพื่อนไปกรอกกับกรอกใบสมัคร เราก็งงอะเครียดตั้งนานอะอยู่ครึ่งชั่วโมงอะเราก็หันไปถามเพื่อนเอ้ยบิดาพ่อหรือแม่วะ
เออ
<laughs> ไม่มั่นใจครับแต่ยิ่งเปลี่ยนยิ่งเครียดครับผม
ยิ่งมึนเลยนะเอาเราอยากรู้แล้วล่ะครับว่าแขกรับเชิญของเราจะคิดยังไงบ้างขอต้อนรับคุณเอสศศิกาและคุณทับทิมอัญญารินนะครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับพี่ทับทิม
เอาล่ะยินดีด้วยกับคุณเอ๊ะนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องแฟนของเธอแน่นอน
อ่าครับ ครับผม
นะครับและเรื่องสเตฟานกับน้องทัพทิมช่วยเดี๋ยวเราจะถามแต่ก่อนอื่นต้องถามเลยดีกว่าว่าเท่าที่คุณเห็นเดี๋ยวขอให้ทีมงานชูข้อความอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผม
เนี่ยคุณเอ๊ะน้องก๊อฟฝากคอมพิวเตอร์ในถุงพลาสติกไปให้คลินิกข้างแฟลตดินแดง
อ่า
เนี่ยทางราชบัณฑิตยสภาเขาแนะนำว่าคำภาษาอังกฤษเนี่ยต้องสะกดใหม่ละคุณว่าไงคุณเอ๊ะ
ยากไป
ยากไป
ยากใช่ไหมฮะ
ยากไปคือ จากเดิมที่เราสมมติโตมากับการเขียนแบบนึงแล้วอยู่ดีวันหนึ่ง เปลี่ยนเลยทั้งหมดเงี้ยค่ะว่ามันยากไปนะ แล้วเอ๊ะจะรู้ไหมว่าก๊อฟต้องมีอย่างนี้แล้วโอ้เยอะนะ
ไอ้ feeling มันแบบมันเปลี่ยนไปอ่ะ
อะไรนะคะ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
เขา
อะไร
คะ
เรียกว่า feeling feeling อ่ะ
feeling
แอปฟิลลิ่งคืออะไรคะ
ผมจำก็มาพี่
feeling หรือ feeling แจ็ค
feeling อะ feeling
feeling
feeling มันแบบที่จดจำมาตอนเด็กๆนะพี่ที่เราเรียนอ่ะ
นี่เรียนจบอะไรมาจ๊ะ
ผมเรียนจบ โทหรือตีโทก่อนหรือตีก่อน
โท ตรีก่อนแล้วค่อยโทร
อ๋อตีก่อนเล่นว่าสิครับ
ฉันไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าจบมา
ตีสี่
แล้วคุณเรียนโทรมาแล้วเหรอ
ใกล้แล้วครับผมใกล้จบแล้วผมโทกับตีอะไรก่อนมาก่อน
ตรี
ตีก่อนผมตี
แล้วคุณต่อโทรแล้วเหรอ
ยังครับผมฮะ
ทับทิมคุณว่า
โง่มากเลย
เอาอีกครั้งเอาอีกครั้งเอาอีกครั้ง
โอ้ยแรงอะ
ครับผม
ทับทิมคุณว่า
ค่ะ
ดูแล้วมันสับสนไหม
ครับ
เขาที่ว่ามันก็สับสนนะคะ เหมือนกับบอกว่าคือจากปกติเนี่ยบางคนอาจจะสะกดผิดอยู่แล้ว แล้วยิ่งเปลี่ยนอย่างเงี้ยอาจจะมีคนแบบสะกดผิดใช้ภาษาไทยผิดเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นผลที่แบบไม่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะและยิ่งทำให้
ครับพี่ทับทิม
ชาวต่างชาติมีความรู้สึกว่าภาษาไทยเนี่ยยากมากขึ้น แล้วก็เขาอาจจะไม่อยากเรียนภาษาไทยก็ได้
ครับ
ทั้งๆที่ภาษาไทยของเราก็เป็นภาษาที่แบบโอเคอยู่แล้วสวยงามอยู่แล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาพูดน่ารักนะ
คุณหลงรักใช่ไหมผมว่า
แบบ
ทำไมเหรอคะคุณแจ็ค
แล้วเชียว ไม่ได้
อะไรนะครับ
คุณพูดอย่างนี้มันหมายความว่าอะไรคะนั่งกันอยู่สอง
แหม
หมายความ
ผมไม่
คนแล้วคุณ
ว่า
อะไรครับป้าเอ๊ะครับ
ฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ละ
ผมจะคุยกับ
น้องทัพทิม
เพื่อนผมเนาะทีม
แลกที่กันไหมคะแลกที่กันไหมฉันนั่งกับคู่คุณ
ผมว่ามีแววว่าทัพทิมจะไม่ได้ถึงมือสเตฟานแน่นอนเลยนะครับตกลงแจ็คเปิดไปก่อนนะฮะ
ครับผม อ่า
หลายคนบอกว่าเห็นด้วย
แจ็คฟานแจ็คฟาน
แจ็คฟาน ไหน
แจ็คฟานมา
ฟานติโก
หลายคนเนี่ยบอกว่าเห็นด้วยนะที่
ครับ
ค่ะ
จะเปลี่ยนแต่ก็ยังเป็นเสียงที่น้อยกว่า
ครับผม
นะครับบางกระแสก็บอกว่าถ้าจะเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยคงต้องใช้เวลาเป็นชาติ
ใช่
เนื่องจากต้องเปลี่ยนการเขียนในหนังสือและสิ่งพิมพ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศนะครับ
ครับ
มีคนบอกว่าถ้าจะเขียนเรียนเสียงภาษาอังกฤษคุณผู้ชมทำไมไม่เอาให้มันสุดๆไปเลย
ใช่ครับบอส
เช่นคำแรกภาษาอังกฤษอ่ะชูขึ้นมาครับทีมงานถ้าภาษาอังกฤษอ่านว่า radar ใช่ไหม
Radio
radar เขาบอกว่าทำไมไม่เขียนอย่างนี้เลยล่ะ Radar
เรดา
ไหนๆก็ไหนๆละ
แต่ว่าอย่างเงี้ยยังใกล้เคียงกับที่ฝรั่งเขาพูดกว่าป่ะนึกออก
ตรงตัวนะ
ฝรั่งเขาไม่ได้พูดว่าเรดาร์ไง
ไหมมัน เออ
พูดว่า radar
สยามเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยเรา
เรดาร์เรดา
เช่นคำต่อมาโควต้านะ quota
โคตร
quota
เอาเลยจัดไป
ดูซิเขาจะสะกดยังไง quota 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 quota
โอ้ตรงตัวเลย
นี่ออก
quota
ดูภาษาไทยเหมือนภาษาจีนนะมีโค้ดด้วยโค้ชอะเหมือนแบบว่าร้านอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวว่าจะโคตรบิดามารดาผมยังไม่รู้ว่าใคร
ล่าสุดนี้ราชบัณฑิตยสภาเนี่ยแจ้งว่าเป็นแค่แนวคิดยังไม่มีการกำหนดใช้นะครับ
ครับบอส
ค่ะ
และทางตัวแทนเมื่อวานนี้ผมได้อ่านข่าวก็พูดได้บอกว่าจริงๆถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย
ครับผม อ่ะ
คุณไม่ต้องสะกดตามก็ได้
ใช่
แล้วแต่คุณเลยจะสะกดแบบไหนก็ได้
ก็แล้วแต่ไง
เพราะว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราแนะนำหลายคำ
ครับบอส ครับผม
น้องๆก็ไม่ได้สะกดตาม
ถูก
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะบรรจุแบบใหม่ก็ถ้าอยากจะตามก็ตาม
ทีมงานโทรหาอาจารย์แม่นะ อาจารย์แม่บอก
จะจริงอันนี้เรื่องจริงอาจารย์แม่ว่าไง
แล้วไงคะแล้วไงคะ
บอกว่า
ฉันจะบอกให้นี่ว่ารัชบัณฑิตยสถาน
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมอาจารย์แม่ลงใต้อ่ะ
สภา
อาจารย์แม่เช้าไป
ราชบัณฑิตยสภา
ราชบัณฑิตปรัตถานี้
สภาเขา
อาจารย์แม่งง คืออาจารย์แม่บอกว่าก็ปล่อยเขาสิเขาเป็นคนคิดคำพูดอะไรเงี้ยนะฮะ อะไรประมาณนี้ครับผมคนเราไม่ต้องมีความรักก็มีความสุขได้
แจ็คดูมีความสุขมากนะเช้าวันนี้นะต้องขอบคุณทับทิมมากที่มานั่ง
ใช่ครับ ผมบอกเรื่องหญิง ใช่ครับ
โอ้โห
ในรายการเรา
ใช่ครับ
นะครับ
เลยค่ะ
ไม่ขอบคุณดิฉันเลยเหรอะคะ
แล้วคุณแม่ทัพทีมมีความ
โอ้ยเอาแจ็ค
ไม่ใช่
ไอ้น้ำสาดสักทีได้ไหมเนี่ย
บอส ผมครับบอส
พี่เอนี่เขาเรื่องใหญ่นะเว้ย
โอ้แต่เขาบอกแล้วนะในนักข่าวอะ
ทำไม
ว่า
ถ้าใครพูดไม่ดีกับฉันนะฉันจะถีบหน้านะ
ก็มีหน้าเหรอไปถามเขาว่าท้องก่อนแต่งป่ะเอามาคุณเป็นเอนะ เท่าไหร่ฮะท้องก่อนแต่งไหมฮะ
ถ้าคุณถามไม่ทีฉันจะถีบหน้าคุณนะคะ
แจ็คอยากถามไหมคะ
ผมไม่ถาม
นี่สาวๆเรามีภาพการประกวดมิสเลบานอน
ครับผม
อ่ะฮะ
2012 นะครับ
ครับ
ค่ะ
รอบชิงชนะเลิศ2คนสุดท้ายมาให้ชมกันดู
ฮะ ครับบอส
ทุกท่านดูให้ดีเห็นภาพนี้แล้วคุณว่านะฮะใครควรจะได้ที่หนึ่งครับ
หน้าเหมือนกันน่ะ
คุณแจ็คซ้ายหรือขวา
คล้ายๆกันนะคะ
ผมว่าขวานะพี่เอว่าไหมฮะ
ทัพทีมว่าซ้ายหรือขวาคนได้ที่หนึ่ง
เพราะเขายิ้มอ่ะมีราศี
หรอ แต่ที่มันชอบทรายนะคะ
ซ้ายก็ดูเซ็กซี่
เสื้อดำ
ใช
เนาะ
เอ๊ะ
่
ขวาละกันนางงามต้องดูแบบมีมิตรภาพนิดนึงนะต้องดูยิ้ม
อืม
เฉลยนะครับผู้
แย้ม
ครับ
ชนะมิสเลบานอนคือนางงามที่ใส่ชุดสีดำครับ
อ่า
รีน่าชิบานีวัย 21 ปี ส่วนรองอันดับหนึ่งคนเสื้อขาวคือ
สวยเนาะ
โรมี่ชิบานีวัย 21 ปีเช่นกันเพราะเธอทั้งคู่คือฝาแฝด
โอ้โห
นั่นไง
อ้า
อ๋อ
ถือว่าเป็น
ว่าหน้า
หน้า
ครั้ง
เหมือน
คล้ายๆกัน
แรกของ
กัน
ใช่ไหมคะพี่เอ
โลก
อ่า
ที่มีพี่น้องฝาแฝดเข้ารอบการประกวดนางงามถึงขั้นชิง2คนสุดท้ายกันเอง